และเดี๋ยววันนี้นะคะ พวกเราทุกคนจะพาสาวๆไปเปิดโลกกว้างเพราะว่าน้องแพรจะพาไปเที่ยวค่ะแพรพาไปไหนเลย
สวัสดีค่ะสาวๆทุกคนวันนี้นะคะ แพรจะพาทุกคนเนี่ยมาเดินตลาดกันค่ะ แต่เป็นตลาดที่เกาหลี
มันกว้างไปแล้วล่ะ มันบ่อยไปแล้วด้วย แล้วพวกฉันล่ะ
มันไม่แฟร์
ซื้อของมาฝากด้วยนะ
ไม่ต้องซื้อไม่ต้องกลับ
ใจเย็นๆใจเย็นสาวๆทุกคนใจเย็นๆก็ตั๋วมันมีใบเดียวนี่นาแหมยังงอนกันเลยนะคะ เพราะเดี๋ยวเขาจะช้อปปิ้งมาฝาก และสาวๆทุกคนค่ะ ตามมาดูให้ดีนะคะ มีของเด็ดๆเนี่ยรออยู่เพียบเลยค่ะ มาเลย
ช่วง Chic and Shop
และตลาดที่นี่นะคะ คือตลาดอินซาดงนั่นเองค่ะ เป็นตลาดที่เขาเนี่ยอนุรักษ์เอาไว้นะคะ เพื่อคงประเพณีของชาวเกาหลีเอาไว้ค่ะ ข้างหลังแพรค่ะ ถ้าเคยได้ยินเสียงลือเสียงร้องอ้างค่ะ มีอยู่ร้านหนึ่งนะคะ เขาจะมีหนุ่มๆเนี่ยหน้าตาดีนะคะ เป็นทั้งคนทำขนม แล้วก็เป็นทั้งคนเรียกลูกค้าเข้าร้านด้วยนี่ค่ะ แต่ว่าเขาขายอะไรสิคะ แพรเนี่ยยังไม่รู้เข้าไปดูกันดีกว่า ฮัลโหล 안녕 ไทยแลนด์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ What is it?
Outside made by honey. 이거 남편. 남편.
อ๋อ น้ำผึ้ง
남편.
อ๋อ
อร่อยมาก
อร่อยมากๆ ตอนแรกแพนุว่าแพรจะฟังเขาไม่เข้าใจนะคะ แต่ถ้าเมื่อที่เขาพูดมาเป็นภาษาไทย เขาขายนะคะ เป็นน้ำผึ้งค่ะ แล้วเขาเอามานวดกับแป้งนะคะให้มันกลายเป็นเส้นที่นุ่มแล้วก็ละเอียดมากๆ แล้วข้างในเนี่ยเขาก็จะยัดไส้ด้วยถั่ว ซึ่งมีถั่วทั้งหมด3ประเภทด้วยนะคะ น่าทานมาก 1 2 3 4 5 6,000 วอนค่ะ1กล่อง ขนมนี้นะคะเขามีชื่อเรียกว่าฮุนทาเร และเดี๋ยวแพรจะชิมแล้วค่ะ มันหวานน้อย นุ่มๆละลายในปาก มันจะหวานจัดๆเหมือนขนมตังเมบ้านเราแต่อันเนี้ยมันจะเหนียวเหนียวอ่ะเคี้ยวไปเคี้ยวมาเหมือนเคี้ยวหมากฝรั่ง
Let's go. 4 minutes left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 .
มาถิ่นนี้แล้วนะคะ หลายคนกลัวบอกว่าโอ๊ยไม่เอาอยากจะช้อปปิ้งอะไรที่มันเก๋ๆ ที่นี่ก็มีค่ะ ต้องมาที่ตึกนี้เลยนะคะ กับชามชูคือนั่นเองค่ะ นี่ตอนนี้พี่อยู่ในร้าน Ruel ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านที่ขึ้นชื่อเรื่องของหมวกมาก มีหมวกหลากหลายสไตล์นะคะ และแต่ละใบเนี่ยเขาเนี่ยทำมือทั้งหมดเลย และหมวกใบที่แพรสวมอยู่นี้ค่ะ เป็นหมวกที่แพงที่สุดของร้านนี้ ราคาก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ ประมาณล้านกว่าวอน ตกแล้วก็ 50,000 กว่าบาทไทยค่ะ ไม่กล้าขยับเขยื้อนเลยเดี๋ยวตก
이 소리 들려 여기 멋진 숙녀 신사분들 넘쳐. 찾아 밀지 마시고 모두 확인해봐.
วันนี้นะคะเราก็เดินมาต่อทั้งวันแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนอินซานดงค่ะ และก็รวมไปถึงตึกนะคะซัมจีกิมด้วย แต่สิ่งเดียวที่ยังติดในใจแพร ยังหาของฝากไม่ได้เลยอ่ะ แพรก็เลยคิดว่าแพรจะต้องขออยู่ต่ออีกสัก 2-3 อาทิตย์ ดังนั้นเนี่ยแพรไม่กลับไปไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แพรจะพยายามหาของฝากทุกคนให้ครบเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโซซิตี้นะคะ ร่วมด้วยองค์การการท่องเที่ยวกรุงโซลนะคะ และที่สำคัญค่ะไม่ได้เลยนะคะกับ Happy Korea by KTCC นะคะ ที่ทำให้แพรและสาวๆ Sisterday เนี่ยมาร่วมสนุกกันที่เกาหลีนั่นเองค่ะ
นางก็ไปเจออะไรเปรี้ยวๆ นางไปเจอที่ที่หนึ่งซึ่งนางบอกว่าเหมาะกับการโพสท่าถ่ายรูปมากเปรี้ยวมาก
จริงเหรอคะ ที่ไหนล่ะ
ตามไกด์พิเศษน้องหนูนากับน้องแพรเราไปดูดีกว่าค่ะ ว่าพิพิธภัณฑ์ที่โพสท่าถ่ายรูปได้สนุกเนี้ยชื่ออะไร แต่ก่อนไปพิพิธภัณฑ์นะคะเขาพาไปย่านฮงแดค่ะเลิศมากหลักมาก เป็นย่านอาร์ตดีๆของสาวเกาหลีไปติดตามกันค่ะ
안녕하세요 นี่อีกหนึ่งรอบแล้ววันนี้นะคะยังอยู่กับแพรแล้วก็อยู่ที่เกาหลีด้วยนะคะ ข้างหลังนี้ค่ะเป็นมหาลัยนะคะฮงอิก ซึ่งถิ่นนี้เป็นถิ่นฮงแดค่ะ ซึ่งก็จะเป็นที่ที่เรานะคะ สามารถมาช้อปปิ้งกันได้ ดังนั้นวันนี้แพรจะพาสาวๆ Sisterday ทุกคนนะคะ ไปช้อปปิ้งท้าฝนกันค่ะ ฝนตกแค่ไหนก็ไม่กลัวดังนั้น ไปช้อปปิ้งกัน
ช่วง Chic and Shop
สินค้าส่วนใหญ่ที่นี่นะคะ ก็จะเป็นสินค้าที่ทำมือค่ะ เพราะว่าย่านนี้นะคะ ย่านฮงแดเนี่ยมันจะอยู่ติดกับมหาลัยฮงอิกใช่ไหมคะ ซึ่งมหาลัยนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นมหาลัยศิลปะอันดับหนึ่งของเกาหลีเลยนะคะ เด็กศิลปะหรือเด็กอาร์ตทุกคนนะคะ ตั้งใจแล้วเนี่ยต้องมาเรียนมหาลัยนี้ที่นี่ให้ได้ด้วยนี่
달콤한 그 말을 원한다면 나를 봐. 부끄럽지만 그 말을 원해. 너도 알잖아. 사랑해. I love you.
แพรเจอร้านน่าสนใจอีกร้านนึงแล้วค่ะ อยู่ข้างหลังเองอยากจะบอกว่าสุดยอด ร้านนี้นะคะเป็นร้านคาเฟ่น้องแมวค่ะ เราเนี่ยสามารถไปนั่งนะคะ ไม่ว่าจะนั่งกินขนม นั่งกินน้ำชา หรือนี่ดูบนโต๊ะค่ะ น้องเหมียวมันก็จะมานั่งเล่นกับเราด้วยนะคะ อย่างโต๊ะนี้นั่นเองเมืองไทยเนี่ยเวลาเราเรียกเสียงน้องแมวเวลามันร้องก็จะเรียกว่าเมียวเมียวเมียวใช่ไหมคะ แต่ที่นี่เนี่ยเรียกว่ายาโอ น้องแมวนะคะเขาไม่มีกรงขังไม่มีตู้หรือไม่มีอะไรให้เราไปนั่งมองนะคะแต่ว่าทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมถ่ายรูปกับมันไปอยู่เล่นกับมันแล้วรวมถึงมันก็เดินมาเล่นกับเราได้ด้วย ร้านทอมแคทค่ะร้านนี้
แล้วหนูนะนี่แหละ
คิดถึง
เป็นไงบ้างคะสนุกไหมที่เกาหลี
ยังไง สนุกดี สนุกมากแต่ว่าเห็นหนูนาบอกว่าหนูนาจะแนะนำที่หนึ่งที่แบบต้องมาให้ได้เลยอยู่ไหนอะร้าน
ใช่เลยค่ะหนูนาจะพาไป museum ค่ะพิพิธภัณฑ์
หนูนา ที่นี่เหรอ
ใช่ใช่
มันเป็นอพาร์ตแบบอพาร์ตเมนต์เป็นตึก
มันไม่ใช่อพาร์ตเมนต์ค่ะมันคือ museum จริงๆไม่เชื่อเหรอ
ไม่เชื่อก็มัน
ไม่เชื่อเดี๋ยวต้องลองลงไปดูเลยค่ะ Trick Eye
อะไรอะหนูนาที่นี่มันคือที่ไหนอะ
นี่ค่ะ Trick Eye Museum นะคะก็คือมันจะเป็นแบบว่าเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะเปิดให้ศิลปินมาวาดภาพข้างใน
또 반복돼도 널 보면 참 행복해질 것만 같아. Oh yeah. 아팠던 어제는 보내주고
และนี่นะคะก็คือเป็นศิลปะเป็นแบบ Trick Eye นะคะมีมาตั้งแต่สมัยบาร็อกนะคะคือเป็นการแบบว่าวาดภาพเหมือนการหลอกตานิดนึงนะคะนี่เห็นไหมคะข้างหลังนี้จะดูแบบว่าเสมือนจริงมากๆเลย
ใช่แล้วมันก็เหมือนกับว่าเป็นภาพที่สามมิติค่ะที่หลอกให้เราเนี่ยคิดว่ามันมีอยู่จริงแต่มันไม่มีอยู่จริง
ตรงนี้เลยนะคะนี่ก็คือประวัติทั้งหมดแต่เป็นภาษาเกาหลีพวกเราก็คงอ่านไม่ออก
ถูกแต่ไม่เป็นไรค่ะศิลปะไม่มีภาษาเราสามารถซึมซับได้เดี๋ยวซึมซับไปด้วยกันที่ห้องต่อไปดีกว่า
ใช่ค่ะ โอเค
ไป
Take a bow 좀 더 강하게 Take a bow, take a bow 좀 더 진하게 Never chance, never chance 주문을 걸어 To love It's alright Do it, do it, do it, do it you're my boy
โอ้โหสาวๆค่ะทั้งเหนื่อยนะคะแต่ว่าก็สนุกมากเลยค่ะนี่แพรได้ของมาเต็มเลยนะคะเดี๋ยวจะเอาของนะคะกลับบ้านไปฝากสาวๆทุกคนเลยนะคะดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะและวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณโซซิตี้ร่วมกับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงโซลนะคะและจะขาดไม่ได้ค่ะ Happy Korea by KTCC นะคะที่สนับสนุนให้แพรและก็สาวๆ Sisterday เนี่ยมาเที่ยวกันที่เกาหลีสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้วดีกว่าบ๊ายบาย
น้องคนนี้ถึงประเทศเกาหลี ไปเยี่ยมเยียนร้านสุดเก๋หนึ่งร้านค่ะ คนนี้เนี่ยเขาเป็นดีไซเนอร์ของ Girl Generation ด้วยรู้จักใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
ถูก คือน้องคนนี้เนี่ยไปเฉยๆไม่พอนะคะ ไปขอให้เขาเปลี่ยนลุคให้ด้วยค่ะ น้องสาวเราเปรี้ยวไหม
สุดยอดนะ
ไม่รู้ว่าคุณชอยยังวุกเนี่ยจะหลงกลน้องสาวของพวกเราหรือเปล่าเราไปดูกันดีกว่า
อากาศที่เกาหลีมันช่าง บริสุทธิ์จริงๆ อุ๊ยอุ๊ยอ้าวสาวๆค่ะอย่าเพิ่งอิจฉาตาร้อนสิคะ ตอนนี้นะคะแพรมาอยู่ที่โซมารีนาคลับแอนด์ยอชนั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ แพรเนี่ยจะพาทุกคนเนี่ยมาล่องเรือยอชกันค่ะ แต่ไม่ใช่แพรคนเดียวนะคะ แพรเนี่ยมีน้องสาวน่ารักอีกหนึ่งคนค่ะ มารออยู่แล้วดูสิ ชมวิวอยู่คนเดียว ห้อง
เอ๊ะอันนี้
น้องหนูนานั่นเองนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วง Chic and Shop
우리 이렇게 손을 잡아봐요. 우리 이렇게 발을 맞춰봐요. 괜히 미운 날도 다툴 때도 있겠지만.
สำหรับแม่น้ำนี้ใช่ไหมคะแพรชอบที่มันสะอาดมากหนูนา
ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ทำไมเขาถึงสะอาดขนาดนี้คะ
เพราะว่าด้านข้างรอบๆข้างเนี่ยนะคะ นโยบายของรัฐบาลเกาหลีเนี่ยห้ามไม่ให้มีสิ่งก่อสร้างใกล้แม่น้ำหรือว่าจะเป็นร้านอาหารอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะทำเป็นเหมือนแบบว่า สวนสาธารณะมากกว่าให้คนเกาหลีมาออกกำลังกายกันด้วย
ใช่แล้วเพราะเขาเชื่อว่าถ้ามีคนนะคะหรือว่ามีประชากรเนี่ยอาศัยอยู่ที่ริมน้ำนะคะบ้านเมืองเนี่ยก็จะสกปรกแม่น้ำก็จะสกปรก
ค่ะ
하다고 여기게 만들어. 난 우리 둘이 각자의 반이 된 게 자랑스러워. 사랑에 아파 본 적 있는 너와 내가 이렇게 꿈처럼 늘 좋은 게 불안할 때가 있을 정도로 I love you boo. 또 누가 이런 모습일지.
และตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะพาทุกคนค่ะมาอยู่ที่เลเวล 5 เลยนะคะอยู่ที่ห้างนุนสแควร์ค่ะซึ่งอยู่กลางตลาดเมียงดงเลยใช่ไหมหนูนา
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและที่นี่นะคะ จากที่ได้ดูนี่เลยนะคะ เรารวบรวมเสื้อผ้านะคะ มากมายแบบเยอะที่สุดในเกาหลีเลยจากดีไซเนอร์ชื่อดังของเกาหลีเลยด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้ววันนี้นะคะเราสองคนเนี่ยไม่ได้มาช้อปปิ้งเสื้อผ้าอย่างเดียวนะคะเราจะมาแปลงโฉมเป็นสาวเกาหลีกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงเปล่า
จริง
อ๋อจริงเหรอ
และเราไม่ได้แปลงกายกันเองนะเราจะมีดีไซเนอร์ชื่อดังเขามาช่วยเราด้วย
ดีไซเนอร์เกาหลีแท้ๆเลยเหรอคะ
ถูกต้อง
โอ้โหย
หนูนาพร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูการแปลงโฉมของเราสองคนเลยค่ะไป
โอเคค่ะ ไป
ตอนนี้นะคะได้พบดีไซเนอร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหมหนูนา
แน่งั้นชอบเป็นเช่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 น
โอ้โหนี่ขนาดยังไม่เปลี่ยนชุดนะคะยังเป็นสาวเกาหลีเกาหลีขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันว่าโฉมใหม่ของพวกเราเนี่ยจะเป็นยังไงเซ็กซี่แค่ไหนจริงไหมหนูนา
แน่ อ๋อเรียสแน่ตอนนี้เทรนด์สีฟ้านะคะหรือ blue กำลังมาแรง เรามาดูกันดีกว่าว่าหนูนานี่จะแต่งออกมาแล้วจะเหมือนสาวเกาหลีแค่ไหน
街の日がまるで shooting star 次の目的地まで non stop エンジン音だけ残して다시 보자後ろで say goodbye ほらよそ見しないで冒険せよあの右ハンドルよりも確かよ I'm so sure Mr. Taxi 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 もっと Juicy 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 Always get a
ไงบ้างคะสำหรับบรรยากาศที่เกาหลีแบบนี้นะคะแหมก็ต้องขอขอบคุณเลยนะคะสำหรับโซซิตี้ร่วมด้วยองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงโซลและจะขาดไม่ได้นั่นคือ Happy Korea by KTCC นะคะที่สนับสนุนให้แพรเนี่ยและก็สาวๆ Sisterday มาเที่ยวกันที่เกาหลีแบบนี้ค่ะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมันยังไม่หมดเลยนะคะ ดังนั้นอีกหนึ่งสัปดาห์แพรขอโอกาสไปเก็บภาพสวยๆให้กับสาวๆ Sisterday ก่อนนะคะบ๊ายบาย อายา ตอนนี้นะคะแพรมาอยู่ที่จัตุรัสควางฮามูลค่ะ เพราะว่าแพรเนี่ยจะพาสาวๆ Sisterday นะคะ มาเที่ยวในสไตล์แบบเกาหลีเกาหลีกันค่ะ ดังนั้นพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ไปเลย
ช่วง Chic and Shop
สะพานแห่งนี้นะคะเป็นสะพานที่น้องเต๋อแล้วก็น้องหนูนาเนี่ยนะคะเขามาแสดงไว้ในเรื่องของกวนมืนโฮนั่นเองค่ะ นั่นก็คือคลองชองเกซอนคลองนี้นะคะต้องบอกว่ามีความน่าสนใจตรงที่สมัยก่อนนี้นะคะ คลองเนี่ยจะสกปรกมากนะคะ แต่ว่าประธานาธิบดีเลียงเมียงบักนะคะ หรือว่าเป็นผู้ว่าการโซลตอนนั้นเนี่ยนะคะเขาเนี่ยอยากจะทำให้เมืองนะคะ ติดอันดับน่าอยู่ในศตวรรษที่ 21 ค่ะ ก็เลยรื้อฟื้นนะคะ หรือว่าฟื้นฟูทั้งหมดเนี่ยแล้วก็กลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็สถานที่พักผ่อนของชาวเกาหลีแบบนี้ค่ะ
키가 좀 작아서 하이힐만 고집하는 피곤한 내 삶에 손을 건넨 사람. 눈이 좀
โซจ๋าแพรมาแล้ว มาที่กรุงโซลนะคะ ที่สุดท้ายที่จะขาดไม่ได้เลยนี่เลยค่ะ N Tower นะคะ หรือที่เรารู้จักกันดีนั่นคือนำซานโซล N Tower นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นสถานที่สุดฮิตมากๆซีรีส์นะคะของเกาหลีก็มาถ่ายและที่สำคัญหนังไทยบ้านเรานะคะ อย่างกวนมินโฮก็มาถ่ายกันด้วยดังนั้น เราเข้าไปลุยกันดีกว่ากับ N Tower ตอนนี้นะคะแพรมาที่ N Tower นะคะ และแพรก็มีนี่แล้วด้วยพวงกุญแจคู่รักนั่นเองค่ะ ซึ่งเขามีความเชื่อด้วยนะคะ ว่าถ้าเรามาที่นี่แล้วนะคะ และเราเอากุญแจเนี่ยนะคะ มาเขียนชื่อคนที่เรารักและก็ตัวเราไว้เนี่ย แล้วก็เอามาล็อกเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยกับแฟนเนี่ยอยู่คู่กันตลอดไป วันนี้แฟนไม่มี งั้นเดี๋ยวขอเขียนชื่อคนที่บ้านก่อนละกันนะคะ
믿음이라는 열쇠로 사랑의 상자를 열어 사랑이란 기도를 전하는 전화를
และนี่แหละค่ะ คือเก้าอี้คู่รักนะคะ ที่คู่รักนะคะ หนุ่มสาวชาวเกาหลีเนี่ยเขาจะมานั่ง บอกรักกัน และตอนนี้นะคะ แพรกำลังจะมาดินเนอร์ในบรรยากาศสุดหรูค่ะ ซึ่งจุดที่แพรอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นห้องอาหารชื่อว่า N Grill ค่ะ อยู่ที่ N Tower นั่นเอง ซึ่งตรงนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดในกรุงโซลแล้วค่ะ อาหารแต่ละจานที่แพรสั่งมานะคะ ขอบอกว่าเด็ดมาก เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นอะไร วันนี้นะคะแพรก็เก็บภาพบรรยากาศนะคะ ทั้งความสวยความงามของกรุงโซลนะคะ และก็รวมไปถึงอาหารอร่อยๆ ให้สาวๆเนี่ยได้ดูกันด้วยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณโซซิตี้ร่วมกับองค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวกรุงโซลและจะขาดไม่ได้เลยค่ะ Happy Korea by KTCC ที่สนับสนุนการเดินทางให้กับแพรและก็สาวๆ Sisterday นั่นเอง ไปแล้วนะ รักนะ Sisterday เย้เย้